วันที่
ไม่ต้องกังวล
ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดพุทธารามเมือง Sint Neklas วันนี้เราจะรู้จักฝึกให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน โดยเฉพาะมีสติอยู่กับลมหายใจ พุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเรารู้จักมีสติรู้อยู่กับลมหายใจบ่อยๆเนืองๆเป็นเครื่องอยู่กายก็ไม่ลำบากใจก็ใจก็จะไม่ลำบากเช่นตอนนี้โยมเพิ่งกินข้าวอิ่มๆนะกายมันลำบากมันอึดอัดเข้าใจไหมมันแน่นท้องมันอึดอัดแต่โยมลองหัดมีสติตามรู้ลมหายใจสิมีสติตามรู้ไม่งั้นแล้วโอ้โหให้มันนั่งหลังทานอาหารยิ่งอึดอัดใจเลยเพราะนั้นต้องมีสติตามรู้ลมหายใจเดี๋ยวอาการที่ไม่พึงประสงค์ของร่างกายแน่นท้องหรือจุกเสียดมันหายไปเองมีสติให้จิตหรือใจเนี่ยตามรู้ลมหายใจต้องมีสตินะเพราะว่าตอนนี้มันอึดอัดมากนะมันจะคอยอึดอัดแน่นท้องเพราะนั้นมีสติให้ดีมีสติตามรู้ลมหายใจเข้าทั้งตามรู้ทั้งรู้สึกถึงลมหายใจที่สบายมีสติตามรู้ลมหายใจออกแม้จะดูหลวงพ่อฟังหลวงพ่อเรามีสติตามรู้โดยที่ไม่ต้องตามดูเพราะตอนนี้กำลังดูหลวงพ่อไม่ต้องตามดูลมหายใจแต่ขณะดูหลวงพ่อแต่ละตามรู้ได้ไหมให้ตอนนี้กำลังหายใจเข้าหรือตอนนี้กำลังหายใจออกตามรู้ถ้าตามรู้ได้จะเบาเลยโอเคนะเพราะนั้นเวลาโยมป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะอึดอัดแล้วนอนโรงพยาบาลเป็นเวลาสามวันห้าวันเจ็ดวันมันอึดอัดนะอืมเพราะนั้นโยมต้องหัดไว้ช่วยตัวเองอ่าให้มีสติตามรู้ลมหายใจตอนเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตามดูหรือนั่งก้มหน้าหลับตาดูวันนี้จะฝึกสติกับลมหายใจด้วยกันมีสติตามรู้ดูซิว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกแล้วหายใจเข้าเป็นไงหายใจออกเป็นยังไงมันจะตามรู้จนกระทั่งกายเบาใจเบาเลยโยมจะหายอึดอัดเลยภายในสองนาทีเท่านั้นนะโยมหายใจเข้ามีสติให้ดีด้วยการมีสติตามรู้ตามรู้คือใจเมื่อก่อนนี้เรานั่งดูนั่งดูคือจิตจิตที่เราชอบคิดนู่นคิดนี่เราเอามาดูลมหายใจแต่วันนี้ไอ้ดูตาดูดูอยู่ตรงที่พระพุทธรูปก็ได้หรือดูหลวงพ่ออ่าดูอะไรก็ได้ที่มันเป็นกุศล สมาธินี่เราดูอะไรก็ได้ดูตัวเองก็ได้ดูลมหายใจก็ได้ดูพุทธรูปก็ได้ดูอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจไม่วอกแวก ไม่ใช่ไปดูสามีไม่ดูลูกนะนะจิตใจวอกแวก หรืออาจจะดูรูปนั่งดูตัวเองก็ได้ แต่วันนี้ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากดูตัวเองแล้วหรือดูหลวงพ่อ มีสติตามรู้หัดมีสติตามรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวโยมจะรู้สึกได้ว่าความอึดอัดทางกายหายไปหมดเลยนะ ตาต้องอย่าละสายตาเพราะว่าเราต้องมีทั้งสมาธิอยู่ตรงที่ดูหลวงพ่อ สติอยู่ตรงที่ตามรู้ลมหายใจ สัมปชัญญะความรู้สึกตัวอยู่ตรงที่รู้สึกตัวทั่วพร้อมผ่อนคลาย เวลาโยมรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันจะทำให้ กายเราเหมือนกับเบาสบายโอเคนะ เพราะนั้นวันนี้มีสติตามรู้ลมหายใจด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแค่นั้นเอง แล้วไม่ต้องก้มหน้าแล้วลืมตาดูพระพุทธรูปหรือดูหลวงพ่อ มีสติตามรู้ใจมันจะเย็นใจจะไม่หงุดหงิดกับอาการที่หลังทานอาหาร ใจเราจะรู้สึกได้ว่ากายก็ส่วนกายแต่พอใจเรามีสติตามรู้ลมหายใจแล้วใจสบาย เพราะนั้นเวลามีเรื่องที่ไม่สบายกายอึดอัดรำคาญหรือเครียดนะ มีสติตามรู้ลมหายใจ อ่าแล้วไม่ต้องหลับตา เพราะว่าถ้าหลับตาแล้วมันมันมันเหมือนกับว่าบางทีเราเราเราเผลอหลับตาแล้วมันก็เหมือนกับ อาจจะหลับในนะเพราะนั้นลืมตาดีที่สุดเพราะ โดยเฉพาะหลังอาหารเนี่ยถ้าหลับตาแล้วง่วงแน่นอนเลยนะลืมตาแล้วก็ตาดูอะไรที่เป็นกุศล นะดูพระพุทธรูป แล้วก็มีสติตามรู้ลมหายใจเข้า ตามรู้ ไม่ใช่ตามดู ตอนนี้ดูหลวงพ่อหรือดูพระพุทธรูป มีสติตามรู้ลมหายใจให้ดี และรู้สึกถึงลมหายใจ ที่เราตามรู้ให้ดีรู้สึกทั้งกายและลมหายใจ โยมมีสติตามรู้ อ พอมีสติตามรู้แล้วเป็นไง ความอึดอัดท้องที่กินข้าวใหม่ๆจะหายไป เพราะอานาปานสติลมหายใจพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเนืองๆกายก็ไม่ลำบากจิตก็ไม่ลำบาก อันนี้แค่โยมนะให้มีสติตามรู้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะฝึกฝึกซ้อมซ้อมเวลาป่วยหนักนะต้องนอนโรงพยาบาลนานๆนะแล้วจะไม่อึดอัดได้ไม่ไม่แบบทุรนทุราย โยมก็ต้องหัดกำหนดมาที่กายเรา กำหนดมาที่กาย แล้วจะได้ฝึกสติตามรู้ลมหายใจโดยที่เมื่อกำหนดอยู่กับกายเนี่ยแล้วเราฝึกสติตามรู้ลมหายใจเนี่ย มันจะไม่วอกแวก นะ คือซ้อมเลยว่าสมมติว่าเราต้องนอนขึงพืชอยู่บนเตียงทั้งวันเลยโอ้โหถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ยนะ อึดอัดนะแต่ถ้าพอโยมกำหนดมาที่รูปนอนรูปนั่ง แล้วก็มีสติตามรู้ลมหายใจ ท้ามันเลย นอนทั้งวันฉันก็จะไม่ดิ้น เพราะฉันกำหนดแล้วกำหนดจิตอยู่กับกายที่กำลัง นอนบนเตียงแต่ตอนนี้เรากำลังนั่งก็กำหนดจิตอยู่กับกาย แต่ให้ให้จิตมีเครื่องรู้ด้วยการมีสติตามรู้ลมหายใจ พอหลวงพ่อกำหนดจิตอยู่กับกายเนี่ยกายหลวงพ่อจะ มั่นคง นะ แล้วพอกายหลวงพ่อมั่นคงมีสติตามรู้ลมหายใจ เข้ายาว ลมหายใจจะยาวเพราะว่าเรานั่งมั่นคง นะถ้าโยมไม่กำหนดจิตอยู่กับ ตัวเราเองก่อนสติตามรู้ลมหายใจบางทีกายไปหันซ้ายหันขวามีคนมาจะกายจะลุกไปหาเขาไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้เรากำหนดอยู่ที่กายนั่งแล้วไม่ไม่ไหวไม่ไม่ไหวติงไม่ขยับใครมา ปล่อยไว้ก่อนโทรศัพท์ดังไม่รับกำหนดจิตไว้ที่กายก่อน เป็นการ แน่วแน่พอกำหนดจิตแล้วมีสติตามรู้ลมหายใจ จิตเวลากำหนดอยู่กับกายแล้วตามรู้ลมหายใจจิตที่กำหนดอยู่กับกายจะเบา เพราะนั้นตอนนี้โยมต้องมี มีพลังกำหนดมีพลังสติ ตามรู้แล้วมีพลังความรู้สึกตัว มีสมาธิมีสติมีสัพพัญญะ มีสติตามรู้ลมหายใจให้ดีแล้วกำหนดจิตอยู่กับโยมพนมมือก็ เพราะว่ามีสองท่านพนมมือนะคนไหนไม่ได้พนมมือก็มีกำหนดจิตอยู่กายคนไหนพนมมือบอกว่าฉันจะกำหนดจิตอยู่กับท่าพนม แล้วก็มีสติตามรู้ลมหายใจ เพราะนั้นพอเรากำหนดจิตอยู่กับท่าพนมมือ มันจะไม่เมื่อย แต่ถ้าเราไม่กำหนดแล้วก็พนมมือไม่กำหนดเดี๋ยวมันก็เมื่อยเดี๋ยวมันก็ปล่อยมือลงไปกำหนดอยู่ท่าไหน ต้องนิ่งอยู่กับท่านั้นแต่สติต้องตามรู้ ตามรู้ลมหายใจจะทำให้เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา รู้สึกตัวจากภายในที่มีสติตามรู้ลมหายใจรู้สึกผ่อนคลายเบิกบาน และยิ่งเรากำหนดโดยที่เราไม่ไหวไม่ขยับเนี่ยนะอืมพอมีสติตามรู้แล้วเหมือนกับว่า มั่นเรามี มีการกำหนดทำให้ จิตเรามั่นคงอยู่กับกายทำให้เราตามรู้ลมหายใจได้ทุกขณะทุกเวลา อ่าถ้าเราไม่กำหนดเดี๋ยวก็ตามรู้ลมหายใจ อ่ามีใครเคาะประตูก็ไปตามรู้เสียงเขาโทรศัพท์ดังก็ตามรู้เสียงเพราะนั้นการกำหนดเหมือนกับว่าทุกอย่างว่างหมดที่ไม่ว่างก็คือ มีสติตามรู้ลมหายใจเข้า ว่างหมดเลย มีสติตามรู้ลมหายใจออกว่างหมดทุกอย่าง รอบตัวเรา จะนั่งคนพลุกพล่าน กำหนดอยู่ที่กายทุกอย่างก็จะว่างหมด พอทุกอย่างว่างหมดเลยสบายละ นั่งอยู่ในที่ทำงานคนก็จะทำงานไปเขาไม่รู้นี่ว่าเรากำหนด เรากำหนดอยู่ตรงที่กายเพราะนั้นใครก็จะพูดเสียงดังเราก็ไม่รำคาญเพราะเราเราไม่ได้กำหนดไปที่เสียงเขาเรากำหนดไม่ที่กาย พอเรากำหนดแล้ว เราก็มีสติตามรู้ลมหายใจและก็รู้สึกตัวให้ดี มีทั้งพลังกำหนดพลังสติพลังความรู้สึกตัว แค่นั้นเอง พลังสามสามอย่างนี้สำคัญมาก โยมนั่งนั่งพับเพียบโยมก็กำหนดอยู่ท่านั่งพับเพียบโยมก็จะไม่เมื่อย นะแต่ถ้าโยมไม่กำหนดเดี๋ยวโยมก็พับเพียบขวาทีเอ็นทีนี้ที โยมอยู่ท่าพนมอยู่ก็กำหนด พอกำหนดแล้ว มือโยมก็จะไม่แบบตกอ่ะกำหนดแล้วโอ้กำหนดแล้วมันเหมือนมั่นคง พอมีพลังสมาธิ ด้วยการกำหนดอยู่กับกายพลังสติตามรู้ลมหายใจพร้อมกับพลังความรู้สึกตัวทั่วพอ โยมจะรู้สึกได้ว่า ไม่อึดอัดเลยปกติโยมนั่งสมาธิรอบบ่ายเนี่ยโอ้โหท้องอึดอัด ตอนนี้โยมมีสติตามรู้ลมหายใจและตามรู้ได้ต่อเนื่องเพราะโยมมีพลังกำหนดอยู่กับกาย แล้วโยมก็มีพลังความรู้สึกตัวทุกพอ เพราะนั้น เราทำอะไรเรากำหนดถ้าทำไม่เสร็จไม่เลิกงั้นเราก็จะนั่งทำงาน ไม่งั้นเดี๋ยวก็ล็อกแรกล็อกแรกรับโทรศัพท์เดี๋ยวก็เพื่อนชวนไป เรากำหนดไว้ในจิตว่าเราจะทำอะไร ทำไม่เสร็จไม่เลิกจะนั่งสมาธิไม่ครบหนึ่งชั่วโมงไม่ลุกจากอาสนะ แต่ที่ถ้าคนไหนไม่มีกำหนดไม่ไม่ได้กำหนดนะนั่งสิบห้านาทีก็จะลุกอ่ะ เข้าใจไหมนั่งห้านาทีบางทีก็ขยับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพลังทั้งสาม กำหนดจิตอยู่กับกายในท่านั่งรูปใด นิ่งแน่วแน่อยู่ในรูปนั้นแต่ในความนิ่งมีสติตามรู้ลมหายใจดี ผมว่าก็กำหนดในท่านั่ง สมาธิ แล้วก็รู้สึกตัวให้ดีแล้วก็มีสติตามรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกทุกอย่างว่างหมดตาเห็นหูได้ยินอะไรต่างๆไม่สนใจเพราะเรากำหนดมาที่กายเพราะนั้นเราหัดกำหนดบ่อยๆนะเพราะว่าไงรู้ไหม เพราะเวลาวาระสุดท้ายมาถึงเนี่ย โยมจะได้กำหนดถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะ อ่าไอ้ความกังวลต่างๆหวงห่วงแย่อะไรอะไรวันทุกอย่างว่างหมด เพราะตอนนี้ เรา มีเวลาแค่ ไม่เกินเที่ยงคืนนี้เราคงจะไปทำอะไรไม่ทันละเพราะนั้น กำหนดอยู่กับกายที่กำลัง หายใจกำลังเฮือกสุดท้ายแล้วมีสติตามรู้ลมหายใจที่ค่อยๆไปเฮือกสุดท้ายไปเรื่อย เป็นการฝึกเตรียมตัว ก่อนจะสิ้นลมถ้าเราได้ฝึกก่อนนะเราก็ไม่เคยเท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเราตายทำยังไงกลัวดิ้นรนกำหนดเด็ก กำหนดอยู่กับกาย พอตอนนี้ดิ้นรนก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วกำหนดอยู่กับกายนิ่งๆและตรงที่กายนิ่งๆมีสติตามรู้ลมหายใจ จะรู้สึกได้ว่า มีความสุข มีปีติ ก่อนจะสิ้นลมหายใจจะเกิดปีติสุข แล้วสุคติ ก็เป็นอันหวังได้จิตจะสว่างไป แต่ถ้าโยมไม่กำหนดนะอยู่กับกายโอ้เรื่องใน จิตโยมที่คิดอันนั้นก็ยังไม่เสร็จอันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย กังวลเมื่อก่อนเนี่ยกำหนดไว้ที่กายสิทุกอย่างจะได้ตัดไปก่อน โอเคไหม พอกำหนดไปที่กายแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกผ่อนคลายเนี่ย มันจะทำให้เกิดธาตุที่ห้าคืออากาศธาตุ อ่าคนเราไม่ได้ประกอบด้วยแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะ คนเรามีธาตุที่ห้าอากาศธาตุธาตุที่หกคือวิญญาณธาตุ ตรงที่เราเข้าสู่สมาธิคือความสงบจริงๆแล้วก็คือเราเข้าไปสู่ระนาบของอากาศธาตุซึ่งอากาศธาตุไม่ยากทุกอนูของร่างกายดินน้ำลมไฟมันมีช่องว่างมันมีอากาศนะที่รองรับความเคลื่อนไหวของร่างกายรองรับการทำงานดินน้ำลมไฟแค่เราผ่อนคลายเป็นการ ขยายทำให้อากาศมันขยายตัวก็คือตื่นขึ้นในสมาธิโอเคนะ พอเรารู้สึกตัวถึงร่างกายไปที่ อากาศธาตุด้วยการผ่อนคลาย แล้วมีสติตามรู้ลมหายใจมโนวิญญาณธาตุจะตื่น มโนวิญญาณธาตุที่มันกังวลกลัวหรือชอบ อะไร ไหลออกไปนู่นไปนี่ เวลาใกล้จะตายยังกังวลนู่นกังวลนี่พอมีสติตามรู้ลมหายใจ มันไม่ส่งออกนอก มันทำให้ จิต ที่ปรุงแต่งกลับมาสู่ใจ ไอ้จิตที่คิดนู่นคิดนี่เนี่ยมันมาจากมโนวิญญาณของเราใจแล้วล่ะมันมันปรุงแต่ง พอเราให้เขามีสติตามรู้ลมหายใจการปรุงแต่งจะน้อยลงแล้วเขาก็จะจิตพลิกกลับมาเป็นใจที่บริสุทธิ์ปกติใจเราจะพลิกปรุงแต่งไปด้วย การปรุงแต่งต่างๆจากทางตาทางหู ฟังอะไรที่ไม่สบายใจใจเราก็ปรุงแต่งคิดโน่นคิดนี่โมโห แต่พอเรามีสติตามรู้ลมหายใจเขาจะพลิกกลับมาใจที่บริสุทธิ์ก็คือธาตุที่หกคือวิญญาณธาตุเราเกิดมาชาติเนี่ยเกิดมาเพื่อให้มาเรียนรู้ร่างกาย ร่างกายเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นรูปธรรมคือดินน้ำลมไฟ ส่วนจิตวิญญาณเราก็คืออากาศธาตุวิญญาณธาตุคือคือ อ่านามธรรมคือวิญญาณที่เขามาอาศัยดินน้ำลมไฟนี่อาศัย เพราะฉะนั้นเราหัด มีสติตามรู้ลมหายใจวิญญาณธาตุจะตื่นขึ้นมา เราตามรู้ลมหายใจได้ทั้งวันอยู่ที่บ้านนะ ปกติเราจะตามรู้สามี ตามรู้ลูกลูกทำอะไร ตอนนี้เรากำหนดมาก่อนว่าตอนนี้วางวางไว้ก่อนกำหนดมาที่กายนั่งให้มีสติรู้ตัวและขณะนั่งมีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ลมหายใจเข้ามีแต่ลมหายใจออกเพราะไม่ได้ไปทำอะไรนอกจากนั่งหายใจ เพราะฉะนั้นขณะนั่งปัจจุบันของขณะนั่งก็คือมีสติตามรู้ลมหายใจ ตามรู้ไม่ต้องหลับตา อ่าขณะลืมตาเราก็ดูพระพุทธรูป ดูคือสมาธิตามรู้ลมหายใจคือสติ นะแล้วก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมก็จะทำให้เรา ตื่นจาก ภายในมีอากาศความโล่งว่างแล้วก็พอมีสติตามรู้ลมหายใจธาตุที่ห้าอากาศที่ผ่อนคลายจากการผ่อนคลายเนื้อเรือตัวพอตามรู้ลมหายใจมันจะมีตื่นรู้จากใจที่หลับอยู่ในอารมณ์มานานพอใจมาตามรู้ลมหายใจเขาเรียกว่ามีสติตามรู้ลมหายใจไม่ได้ตามรู้นะตามรู้ดูหลวงพ่อดูอะไรก็ได้ที่เป็นกุศลดูพระพุทธรูปดูหลวงพ่อดูธรรมชาติดูดอกไม้ได้หมดเลยพอเราดู เรามีสมาธิแต่เราต้องมีสติสัมปชัญญะที่กายกับใจ ก็คือให้มีสติตามรู้ลมหายใจ แต่ถ้าเรากำหนดมาที่กายก่อน มันจะได้ มีสติตามรู้ลมหายใจแล้วไม่ขี้เกียจ ไม่งั้นเดี๋ยวตามรู้ลมหายใจสักพักพอละแค่นี้สิบนาทีแหม ให้มันกำหนดอยู่กับกายแล้วก็เรื่องอื่นวางไว้ก่อนตอนนี้มาเรียนรู้ตามรู้ลมหายใจเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกถึงกายเบาใจเบา งั้นพอโยมมีสติตามรู้ลมหายใจนะโยมนั่งท่าไหนก็ได้ นะ อ่าแต่เราตามรู้ลมหายใจได้ไหม อ่าพอโยมรู้จักการกำหนดละ ต่อไปก็เหมือนกับว่าโยมจะตั้งท่าไหน มันก็ อ่า ไม่ไม่ส่งจิตออกนอกแล้วนะและถ้าโยมกำหนดการนั่งในท่าที่โยมผ่อนคลายนั่งท่าไหนก็ได้นั่งท่าอ่าเรียกว่าผ่อนคลายแล้วพอกำหนดมาที่กายแล้วมีสติตามรู้ขณะที่กายนั่งท่าไหนแล้วแต่ตามรู้ได้ว่า มันมีลมหายใจเข้าไม่ใช่เฉพาะ ผ่านจมูกนะ ลมหายใจตอนนี้มันจะยาวแล้วมันไปทั่วทุกขุมขนเลย พอโยมมีสติตามรู้ลมหายใจนะโยมป่วยตรงไหนมีมีอาการโรคอะไรต่างๆตรงไหนนะ ตามรู้ลมหายใจลมหายใจมันจะไปทะลุทะลวงทุกๆส่วนลมของร่างกายที่เจ็บป่วยทำให้ ธาตุทั้งสี่ ทำงานดีขึ้น อาการป่วยมันเป็นเพราะว่าธาตุพิการนะ ธาตุดินหนักทำงานหนักไปธาตุไฟอุณหภูมิมากไปธาตุดินน้ำลมไฟไม่สมดุลแต่ตัวที่จะทำให้สมดุลคือลมหายใจ หลวงพระอาจารย์รูปหนึ่งอะนะวันก่อนสัปดาห์ก่อนไปอยู่กับท่าน อ่าทราบว่าท่านเกือบจะไปนะอ่าท่านดูแลวัดที่เยอรมันเนี่ย อ่าท่านเป็นโรคอิสุกอิสุกอิสัยความดันเหลือสามสิบกำลังจะไปละ ท่านบอกขณะนั้นอ่ะ ท่านเห็นลมหายใจของท่านคือจิตมันตามรู้ลมหายใจเองเลย ค่อยๆตามรู้ลมหายใจ ทำให้ท่านค่อยๆรับรู้เสียงใครเรียกก็เริ่มได้ยินรับเริ่มรับรู้ตัวเองแล้วเริ่ม รู้ฟื้นตัวไม่งั้นคือจะจะไปละ เพราะนั้นการที่เราได้ฝึกอานาปานสติบ่อยๆช่วงวิกฤตเวลาสุดท้ายเนี่ย สติก็จะตามรู้ลมหายใจถ้าโยมได้ฝึก ถ้าโยมไม่ได้ฝึกนะช่วงวิกฤตนี้โยมไม่ตามรู้ลมหายใจโยมก็ไปเลยโอเคนะ เพราะนั้นเวลาวิกฤตเนี่ย เราตามรู้ลมหายใจผู้จะรับรองว่าบุคคลที่เจริญอาสาอานาปานสติมีสตินะอยู่กับลมหายใจเนืองๆเป็นเครื่องอยู่กายที่ลำบากเจ็บป่วยก็จะหายเจ็บป่วย ใจที่ทุกข์ก็จะหายทุกข์เพราะนั้นวันนี้ก็เลยว่าอยู่กับลมหายใจเนืองๆในที่วันวันเป็นเครื่องอยู่ด้วยกันมีสติตามรู้ลมหายใจโยมจะอยู่ในท่าที่กำลังอ่านั่งนั่งผ่อนคลายโยมตามรู้ลมหายใจได้ไหม อ่าโยมอยู่ในท่าที่กำลังนั่งทำงานเมื่อก่อนมีแต่ทำงานไปคิดไปทำงานคิดไปตอนนี้ทำงานไปด้วยแล้วก็ตามรู้อ่าขณะที่ทำงานเนี่ยอาจจะตามรู้ที่อิริยาบถอันที่หนึ่งก็คือกาย อ่าพอตามรู้อิริยาบถได้เดี๋ยวมันจะตามรู้ลมหายใจได้ อ่าเริ่มต้นให้หัดตามรู้อิริยาบถก่อนเนี่ย อ่ากำลังขีดกำลังเขียนตามรู้ทันไหมเนี่ยท่านอย่างนี้จึงบอกมีสติอะไรอย่าเผลอ <laughs> ป้ายนี้เขาบอกมีสติไม่เผลอวันนี้ก็บอกว่าจะเขียนจะขยับขึ้นไหวตามรู้อิริยาบถได้ไหม พอตามรู้อิริยาบถจับยาก่อนแล้วเดี๋ยวมาตามรู้ลมหายใจง่ายขึ้น ตอนนี้ดูสิขอเวลาแค่ห้านาที อ่าทุกอย่างว่างหมด ที่ไม่ว่างก็คือหายใจเข้าแล้วมีสติตามรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกมีสติตามรู้ลมหายใจออก ทุกอย่างว่างหมด และโดยเฉพาะ ว่างทั้งภายนอก และก็ว่างทั้งภายในก็คือ ไม่ได้หายใจเข้าไปในปอด หรือในหน้าอก หรือแม้กระทั่งในท้องซึ่งตอนนี้บ่ายถ้าโยมไปหายใจว่าเออหายใจเข้าไปลึกๆข้างในหลวงพ่อลึกไปถึงหน้าอกบางคนก็ลึกไปถึงท้องน้อยมันลึกได้ไงมันอาหารเต็มไปหมดเลย <laughs> เพราะนั้นอุบายก็คือทุกอย่างว่างหมดข้างนอกก็ว่างหมดข้างในก็ว่างหมดและเอาสติตามรู้ลมหายใจเพียวๆเลย ไม่มีการหายใจเข้าไปในปอดในท้องในอกไม่ใช่หายใจเข้าไปในความว่างภายในความว่างที่เหลือจาก ความผ่อนคลายและ รอยยิ้มในเพิ่มรอยยิ้มดิ มันจะ ทำให้เกิดความว่างเมื่อใจเรายิ้มเนี่ยข้างในมันจะเกิดอากาศธาตุขยายตัว สติตามรู้ลมหายใจเข้า สติตามรู้ลมหายใจออก หันซ้ายก็ได้สติตามรู้ลมหายใจเข้าหรืออาจจะสติตามรู้อิริยาบถ ตามรู้อิริยาบถเพราะนั้นให้โยมเป็นการบ้าน ตามรู้อิริยาบถหรือไม่ก็ตามรู้ลมหายใจได้ไหม อ่าตอนนี้ห้านาที ตอนนี้ถ้าเราจะนั่งสมาธินะ เราก็ สมมติว่าเราจะนั่งสมาธิ อ่าหนึ่งชั่วโมง อ่า สาธุสาธุ คือถ้าเราจะนั่งสมาธิเราต้องกำหนด กำหนดว่าเราจะนั่ง เจตนานั่งครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงตั้งจิตไว้ในใจ นะกำหนดอยู่กำหนดจิตอยู่ในใจเรา เพราะถ้าไม่กำหนดนะ ห้านาทีเดี๋ยวมันก็ลุกอะ ว่าเรากำหนด หัดกำหนดเริ่มจากครึ่งชั่วโมง หรือวันนี้อ่ะเอาแค่ อ่าสิบนาที แล้วแค่สิบนาทีนี้พอเรากำหนดอยู่กับกายที่กำลังนั่งไม่สนใจอย่างอื่นทุกอย่างว่างหมด ภายนอกก็ว่างหมดภายในก็ว่างหมด ที่ไม่ว่างก็คือลมหายใจเข้า ที่ไม่ว่างคือลมหายใจออกแล้วก็ลืมตาก่อน แล้วก็ฝึกสติตามรู้ลมหายใจเข้า ขณะที่เรากำหนดก่อนเนี่ยกายเราจะนั่งตัวตรงนิ่งไม่ไหวติง นะ แล้วก็เอาจริงเอาจังว่าสิบนาทีทำไม่ได้เลย แล้วก็มีสติตามรู้ ตามรู้เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องหลับตา โดยเฉพาะถ้าช่วงบ่ายกินข้าวอิ่มๆหลับตาเดี๋ยวมันจะง่วง เพราะเราฝึกที่ใจคำว่าตามรู้นี่คือใจโอเคนะเพราะเราฝึกสติตามรู้ลมหายใจ ทุกขณะทุกระยะ ต่อเนื่องตลอดเวลา เราจะเหมือนว่า ลมหายใจเป็นเพื่อนเรา เวลาเราเหนื่อยเวลาเรา มีทุกข์หรือเราผิดหวัง เพื่อนข้างนอกทิ้งเราแต่เพื่อนข้างในคือลมหายใจไม่เคยทิ้งเรา นะ ทุกครั้งที่เรามีปัญหาชีวิตกลับมาหาเพื่อนเราคือลมหายใจ ด้วยการมีสติตามรู้ลมหายใจของเราเอง ลมหายใจเป็นเพื่อนที่ แสนดี เราทิ้งเขากลับมาเขาก็ยังดีกับเรา <laughs> ตอนนี้เราก็มีสติตามรู้ลมหายใจลืมตา ลืมตาบ้างหลับตาบ้างฝึกให้เป็นทั้งลืมตาและหลับตา พอการที่เรากำหนดเจตนาว่าจะอยู่กับ ตัวเรากำลังนั่งไม่สนใจอย่างอื่น เพราะนั้นตอนนี้ เราจะมีสมาธิจากการกำหนด เรามีสติตามรู้ลมหายใจ ก็จะได้นานต่อเนื่อง ตามที่ต้องการ ไม่วอกแวก ถ้าไม่กำหนดก่อนมันจะวอกแวก โดยเฉพาะถ้าจะนั่งให้ได้สมาธิ แน่วแน่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง กำหนดไว้มันจะนั่งแล้วมันทำได้ นะ มีแล้วต่อไปก็หัดเวลาอยู่โรงพยาบาลโอ้โหเห็นคนไข้แต่ละคนนอนกายหน้าผากพลิกไปพลิกมา ไหนๆก็ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลา ห้าวันเจ็ดวันกำหนดเลย จิตกำหนดอยู่กับกาย มันจะไม่กายหน้าผากไม่พลิกไปพลิกมา จิตกำหนดอยู่กับกายแล้วก็ จิตก็คือที่ชอบคิดอ่ะให้มาอยู่กับกายจิตให้มาอยู่ที่กายกำหนดเลยพอกำหนดจิตจะอยู่กับกายแล้วให้มีสติตามรู้ลมหายใจใจจะมีลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ ทั้งจิตกับใจมาอยู่กับ ตัวเราเองทั้งกายทั้งใจอยู่กับตัวเราเองเนี่ยตัวเราเองทั้งกายและลมหายใจ พอใจเราอยู่กับลมหายใจด้วยการมีสติตามรู้ลมหายใจ แล้วโยมก็กำหนดจิตอยู่กับกายด้วยความผ่อนคลายการกำหนดเนี่ยเราสามารถตั้งเจตนาได้ กำหนดอยู่กับกายตัวตรงแต่ว่าผ่อนคลาย รู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็มีสติตามรู้ ลมหายใจ สอนใจเรา ขอมีสติตามรู้ลมหายใจ ตามรู้ลมหายใจ ทุกอย่างว่างหมดที่ไม่ว่างก็คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก พอเรามีสติตามรู้ลมหายใจ ตอนนี้ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เขาจะเขาก็จะหายใจเข้ามีสติ และรู้สึกตัวดีมากกว่าก่อน หายใจออกก็จะมีสติดีและรู้สึกตัวดี การที่เราฝึก สติตามรู้ลมหายใจใจก็จะรู้ลมหายใจด้วยความมีสติและรู้สึกตัว ตอนนี้ใจเรามีสติรู้สึกตัวเป็นละ ความทุกข์ทั้งหลายก็จะค่อยๆคลายออก นะโรคภัยก็จะค่อยๆคลายออกอาจจะทุกข์ที่กายแต่ไม่ทุกข์ถึงจิตใจโอเคนะ แล้วก็ฝึกสติตามรู้ลมหายใจ ด้วยการกำหนดอยู่กับกาย จิตที่ชอบคิดแต่ถ้าไม่กำหนดมันจะคิดกำหนดอยู่กับกายทำอะไรให้รู้ว่าทำอะไรและขณะทำอะไรมันมีหายใจใช่ไหมแล้วก็อีกชั้นหนึ่ง